ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม USOKID นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นั่นเองนะครับ และอยู่ใน map ที่แบบช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วง top hit เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ map นี้นะ นี่คือ map Toilet Tower Defense นั่นเอง โอ้โห ถ้ามันจะ top hit ขนาดนี้ทำไมเราถึงจะไม่เล่นถูกต้องไหมเออแล้วเมื่อวานผมก็ลองเข้ามาเล่นนะครับผมลองมาเล่นไปแป๊บหนึ่งนะ แล้วผมก็เห็นมันมีตู้ summon ใช่ไหมแล้วผมกะจะเก็บตังค์ให้ได้สัก 900 แล้วแบบค่อยมาสุ่มทีเดียว แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเก็บตังค์รอสัก 900 แล้วก็มาสุ่มอาจทีเดียวมันลำบากไปนะครับ เราเล่นแค่ตัวเดียว ตอนนี้คือผมมีแค่ตัวเดียวนะ ไม่มีใครเลยมีเนี่ย Speaker Man ตัวเดียวเลยนะ ทั้งเกมคือแบบยังไม่เคยเปิดสุ่มเลยนะ มาวันนี้แหละเรามีตังค์อยู่ 569 บาทที่เก็บมาอย่างยาวนาน <laughs> เล่นตาหนึ่งก่อนไม่จะผ่านนะ Speaker Man ตัวเดียวเนี่ยโคตรยาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ แล้วก่อนไปเล่นเราจะสุ่มก่อนนะว่าเราจะได้อะไร 5 ตัว มันจะพอไหม5 ตัว โอเค แล้วเหมือนตู้สุ่มจะเปลี่ยนในอีก 2 นาทีด้วย เราสุ่มสัก 3 ตัวไหมนะเราค่อยเปลี่ยนตู้เออ มาเราลองมาสุ่มกันดีกว่าทุกคน นี่คือครั้งแรกที่ผมสุ่มใน Toilet Tower Defense เลยนะ คือมีแบบระดับขาวนี่คือ Camera Woman ระดับเขียวนี่น่าเป็น Rare Camera Man แล้วก็มี Speaker Helicopter มี Medic Camera Man ด้วย Titan TV Man ตัวนี้ Legend เลยมั้งเนี่ย แล้วก็ระดับแบบสีแดงนี่คือน่าจะระดับหายากสุดนะ Titan Cinema Man โอ้โห ไปเหลืออีก2นาทีก่อนที่มันจะ reset เราลองไปสุ่มกันเลยตัวแรกนะ ปุ้ง มาแล้ว โอ้โห ได้มา uncommon นะครับ คือ Camera Man ได้อยู่ได้เป็นระดับสีเขียวนะครับ ตัวนี้ 30%เอาเรื่องปะนี่คือค่า stat โอเค เราสุ่มเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งตรงนี้บาบเฮ้ย ได้ Speaker Helicopter ครับ ระดับ rare เอาเรื่องระดับเพิ่มขึ้นไปทีละนิดนะ ตีเป็น AOE ด้วยเหรอตัวเนี้ย ตีเป็น AOE นะครับผม ระยะคือ 10ถึง18 ตีแต่ตีไม่ค่อยแรง แต่ก็ตีเป็น AOE นะ อีกสักทีหนึ่งปะล่ะ ก่อนที่ตู้จะหมด อีกสักทีหนึ่งปุ้ง น่าเป็น Camera Woman โอ้โห ตัวหาง่ายสุดเลยเนี่ยตัวนี้ ตอนนี้เรารออีกสักนาทีหนึ่งแล้วเรารอตู้ใหม่ดีกว่าเผื่อมันมีตัวใหม่มาให้เรากดสุ่มนะทุกคน เออ เราสุ่มได้อีก 2 ครั้งนะป้าบรีมาแล้วครับ ดู มี Camera Woman ยังอยู่นะครับ ระดับ uncommon ก็มี Car Speaker Man และระดับ rare นี่มี Large Speaker Man ในระดับ Legend ก็มี Secret Agent ด้วยนะ และระดับสีแดงนี่คืออัปเกรด Titan Camera Man เนี่ย ขอแบบสีแดงโชว์สักทีได้ไหม ลองดูแล้วกัน ได้ Car Speaker Man โอเค สุ่มอีกทีหนึ่งทีสุดท้ายแล้ว ไปป้าบ เฮ้ย Large Speaker Man เอาเรื่องไหนดู unit ที่เราได้มาทั้งหมดในตอนนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เรามี rare 2ตัวก็คือ Large Speaker Man ใส่เข้ามา อ่ะ ใส่ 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 ใส่เข้ามาให้หมดทุกตัวยกเว้น Speaker Man ไป เราได้ตัวละครที่เราจะเล่นมาแล้วทั้งหมดในวันนี้นะครับ 5 ตัวนะครับ มี Camera Woman Camera Man โอเค เราลองไปเล่นกันดูแล้วกัน Speaker Man ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ทุกคนน่าจะเคยลองเล่นแล้วเพราะมันเป็นตัวแจกนะ มาเรามาลองเล่นกันดีกว่าโอ้โหผมไม่เคยมีตัวละครเยอะขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าผมไม่เคยสุ่ม <laughs> ไปครับลุย มาเราลองเริ่มกันเลยดีกว่าเราลองไปเล่นคนเดียวไหมเอ้ยมีเพื่อนมาเล่นด้วยเอ้ยมีมากัน3คนอ้าวไปดิ ลุย เล่นด้วยกันมันกว่านะครับโอเคมาแล้วเราเริ่มตังค์มาที่300เราลองเปิดมาด้วยเราลองเปิดมาด้วย Large Speaker Man แล้วกัน ตั้งตรงมุมหัวมุมนี้เลย <laughs> หัวมุมตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวไปตั้งหน้าบ้านไปตั้งหน้าบ้านกับเพื่อนก็ได้นี่ตั้งตรงนี้แล้วกันLarge Speaker Man ตัวนี้ ตีเป็นเดี่ยวนะครับตีดอกละ100นะครับระยะอยู่ที่ 7.5 cooldown ดอกละ1วิตีช้านะแต่ตีแรงนะนี่ไงเพื่อนก็มีนี่หว่า Helicopter Speaker เนี่ยตีเป็น AOE อ่ะเอาวางไว้ด้วยดักไว้ข้างหน้านี่น่าจะโกงนะ speaker เฮลิคอปเตอร์เนี่ย วางเอาไว้โอเคปาบเขาให้ตีดอกละ20เองเหรอแต่มันตีเป็น AOE น่าจะตีเบาก็ไม่แปลกนะครับทุกคนโอเคแล้วข้างหน้าเพื่อนนี่คือใครอะ Car Speaker Man เราก็มีนี่ใช่ไหม Car Speaker Man ตรงนี้นะครับโอเคงั้นเราไม่วางแล้วกันเพราะเพื่อนวางไปแล้วนี่คือมันจะพุ่งไปต่อยแบบนี้เหรอ <laughs> ขี่ชักโครกพุ่งไปต่อยนี่เป็นไงโอเคถ้าเราลอง Camera Man ตีเป็นยังไงวะเนี่ยอะวางไว้แล้วกันถือเป็นปืนมาเลย นี่ไงของเพื่อนก็มี Camera Man นะครับยิงเป็นปืนดอกละ20เองเหรอยิงโคตรเบาเลยแต่ระยะน่าจะไกลตัวนี้น่าจะไกล แล้วส่วน Camera Woman ลองดู Camera Woman ก็เป็นปืนเหมือนกันตีดอกละ50เราลองอัปเกรดเลยดีกว่าอัปเกรดอันนี้แล้วกัน Speaker Man ของเรานะครับ Speaker Helicopter 150 อัพไป อีก300อัพไปอุ้ยมันอัพได้3ขั้นเลยเหรอปกติ Speaker Man ผมมันอัพได้แค่3ขั้นเองอันนี้เลเวล3แล้วยังอัพได้อีกเหรอเนี่ย สมแล้วที่เป็นตัวกาชาที่เปิดมาโอ้โหมันเหมือนมันจะหลุดออกไปได้เฮ้ยลองอัพอันนี้หน่อยดีกว่า อัพมาเป็นดอกละ200แล้วครับ Large Speaker Man นี่วางตรงนี้ด้วยตัวหนึ่ง ต่อยนี่ต่อยเขาให้นี่เราอัพนี่เพิ่มมาแล้วกันนะ Large Speaker Man ปุ้งโอ้โหตีดอกละ250แล้วยังอัพอีกเวลหนึ่งแต่ต้องรอตังค์600เลยนะนี่เราอัพอีกปุ้งโอ้โหตีดอกละ400ตีโคตรแรง บอกเลย ใครเข้ามาโดนแน่ <laughs> คือมันไม่ได้ออกมาใครออกโดนต่อยโดนต่อยโดนยิง <laughs> นี่ wave 20แล้ว wave สุดท้ายแล้วปะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ถึงอยู่ไอ้การ์ด toilet ไอ้โถส้วมใส่แว่นเนี่ย เมื่อไหร่บอสจะมา โอ้เป็นไงเลือด 15,000คือแป๊บเดียวตายดูดิ <laughs> นี่บอสมาแล้ว อุ้ยบอสแม่งเอาเรื่องอยู่ บอสเอาเรื่องอยู่เหมือนมันจะรอดไปได้ต้องวางคนเพิ่ม ต้องวางคนเพิ่มดูดิมันไม่น่ารอดอะ วาง เป็นไงฮะ ต่อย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 เรียบร้อยโอ้โหผมไม่เคยเล่นด่านนี้ง่ายขนาดนี้มาก่อนปกติกว่าจะฆ่าบอสได้คือบอสแม่งไปถึงเกือบหน้าบ้านอะ <laughs> โอ้โหพอแบบเปิดสุ่มกาชาแล้วได้มีตัวเล่นพร้อมเล่นกับเพื่อนนี่ทุกอย่างมันช่าง easy จริงๆแล้วเราได้มาอีก50 บาทนะเรามีร้อยหนึ่งสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งไปสุ่มสีแดงสุ่มได้สีแดงโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดีกว่าไป <laughs> มา ครั้งนี้ผมได้แน่นอนครับอัปเกรด Titan Camera Man ทุกคน ปุ๊บเป็นไงตัวอะไรวะเนี่ยไปครับครั้งนี้เราลองไปเล่นโหมด hard กันดีกว่าด่าน Desert ผมเคยไปลองเล่นนะแต่ยังไม่เคยผ่านเพราะว่าผมออกมาก่อน <laughs> แม่งนานโอเคเฮ้ยถ้าผ่านได้200เลยนะ recommend rare unit เราก็มีอยู่นะ rare ใครเขามาขอ trade เนี่ยเราไม่มีของให้นี่เราไปเล่นกับบิลลี่ได้ไหมบิลลี่ <laughs> หน้าตาน่ารักจังมีดอกไม้บนหัวด้วยไปเราไปเล่นกัน2คนก็ได้ผมเปิดด้วยนี่เลยเฮ้ยเพื่อนวางอะไรอ่ะนี่เราวางไว้ตรงนี้เลยปาบนี่เป็นไง เอ้ยนี่คือใครอ่ะ Camera Helicopter โอ้ยคือมันเรียก unit ออกมาแบบนี้เหรอเนี่ย โคตรเจ๋ง <laughs> ออกมายิงกันแบบนี้เลยแบบโกโก้เลย <laughs> ก็โกอ่ะเออออกมายิงแบบโกโก้นี่โอ้ยโหตัว unit ของเพื่อนแม่งเจ๋งว่ะอ้าวแต่โดนชนตายไปแล้วแต่เรียกมาได้เรื่อยๆเหรอ เฮ้ยโคตรดี เราอัปเกรดเท่าไหร่200เดี๋ยวเรารอเก็บตังค์อัปเกรดเลยละกันทีเดียวจบเพื่อนช่วยด้วยเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนฉันเอาไม่อยู่นะเพื่อนออกไปแล้ว โอ้โหก็ว่าแล้วทำไมแม่ง <laughs> พอไม่มีเพื่อนเราสู้ไม่ได้เลยครับทุกคนเรียบร้อยได้มา70 บาท <laughs> โอ้78 บาทโอ้ไม่แพ้นะครับผมเอาเป้า music music เอาเป้า music มา music เฮ้ยเอาหรือเปล่าเอ้ยมาอุ้ยมากันเต็ม4คนเน้นๆผ่านแน่รอบนี้ เอามามีพลังแห่งมิตรภาพถึง4คนเอาเรื่องไล่หนุ่มนี่หน้าตามันดีจังวะมาครับในเมื่อเรา <laughs> เก่งไม่พอที่จะสู้ด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ เราก็ต้องเอาเพื่อนมาช่วยยังไงแล้วนี่เราเปิดด้วยผมว่าช่วงแรกอะ Speaker Helicopter เนี่ยคือโกงครับเพราะว่ามันตีเป็น AOE วางมาก่อนเลยมันตีเป็น AOE แล้วคือมันตัดเลือดไอ้ตัวพวกตัวเลือดน้อยๆเนี่ยได้ดีมากเลยเฮ้ยแล้วมันหลุดไป อ๋อตรงนี้เพื่อนมี Camera Helicopter อยู่เก่งตรงนี้นี่เดินมายิงชิวๆเลยได้ตังค์มาเพิ่มแล้ว เราก็ขอเรียกเพิ่มตรงนี้ปาบอย่าให้มันผ่านพ้นไป เฮ้ยมันผ่านไปได้เราต้องอัปเกรดอะแต่ตังค์ได้น้อยจังไม่เป็นไรแต่ตัวเพื่อนข้างหลังแบกให้ <laughs> แต่ตัวเพื่อนข้างหลังแบกให้โอเคผมว่าครั้งนี้แหละชัยชนะผมได้กินของชัยชนะทุกคนเรามีกันถึง4คนยังไงเราก็ต้องไหว ผมเชื่ออย่างนั้นพลังของมิตรภาพและตัวละครสุดขี้โกงที่เพื่อนมีดูมันไม่พ้นซอยนี้แน่นอนเนี่ยโดนโดนโดน <laughs> ไม่พ้นซอยบอกเลยไม่พ้นซอย อย่าเฮ้ยมันพ้นซอย บ้าเอ้ยนี่อัปเกรดเพิ่มมาอีก1ตัวไง Speaker Helicopter ไง โดน นี่พ่นพลังใส่เข้าไปทีเป็น AOE ผมว่าก็น่าเป็นตัวตัดเลือดต้นเกมได้ค่อนข้างดีนะเราซื้อมาเยอะๆเลยแล้วกัน เราสแปมแต่ตัวนี้แหละทั้งนั้นอะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะโหดอยู่แหละเอาจริงๆแล้วอะ เดี๋ยวแล้วเพื่อนออกเหรอ ไม่เพื่อนออกอีกแล้วโถเอ้ยเพื่อนทำไมต้องออกด้วยอะเพื่อนออกแล้ว unit หายเพียบเลย แต่ไม่เป็นไรน่าจะยังไหวอยู่เพราะเรายังเหลืออีก2คนรวมกับเราด้วยเป็น3นะตอนนี้ น่าจะไหวนะเราสู้เขาทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ unit ผมเต็มแล้วผมวาง unit เพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยยังวางได้อยู่นี่หว่า ก็วางเข้าไป <laughs> วางได้อยู่ก็วางเข้าไปดิโหดูมันไม่ได้ออกมาเลยอะดูดิเนี่ย Titan Camera Man ตรงเนี้ยคือโคตรเก่งโอ้โหดูดิคือแบบมาตบยันหน้าบ้านอะโอ้โห Titan Camera ของเพื่อนนี่คือโคตรโคตรเก่งเลยอะ จริงมันออกมาจากไอ้อันเนี้ยอยากได้บ้างอะ <laughs> Camera Helicopter เนี่ยมันระดับอะไรอะโอ้โหคือชิวอะผมว่าชิวดูโอ้โหขนาดลัด toilet ตัวมหึมายังโดนแตกเรียบร้อย wave 19แล้วโอ้โหสบายเพราะ unit ของเพื่อนจริงๆอะ ถ้าไม่มีเพื่อนเราจะมีทุกวันนี้ได้ไหมเป็นไงโอ้โหคือตรงนี้คือแบบ ดูบอสผมไม่เคยเห็นเลือดบอสแม่งหมดไวขนาดนี้มาก่อนอะ โอ้โหโอ้โหอย่างนี้คือผมว่าไม่แพ้แล้ว จริงๆ ต้องขอบคุณมากเลยนะเพื่อน พลังของเพื่อนนี่คือโคตรเก่งพามัน ทำลายเจ้าพวกโถส้วมเหม็นๆพวกนั้นให้สิ้นซากซะ มันบังอาจมาสร้างความวุ่นวายกับโลกมนุษย์ มาเลยเหล่ากล้องเหล่าลำโพงทั้งลงทั้งหลายนะครับจงมาช่วยเราในการต่อกรกับเจ้าพวกโถส้วมกิ๊กก๊อกพวกนี้ <laughs> โอ้โหเป็นไง เข้ามาโดนจีโดนฉีดโอ้โห โคตรเก่งมาอีกแล้วตัวเป้ง wave สุดท้ายผมว่าได้เป็น wave สุดท้ายแล้ว wave 30อะ ขอให้เป็น wave สุดท้ายเหอะขอร้องล่ะแม่งมากันไม่หยุดเลยแม่งมากันไม่หยุดเลย ฆ่ามันเพื่อน Giant Guard Toilet ตัวใหม่ตัวนี้เพิ่งเคยเห็น โอ้โหเลือดหน่วย10ร้อยพันหมื่น300,000เลือด300,000โอ้ my god ไหวใช่ไหมทาง unit ปาบปาบปาบหวังว่านี่คือ wave สุดท้ายนะเพราะผมขาย speaker helicopter ไปหมดแล้ว หวังว่าเป็น wave สุดท้ายนะเฮ้ยมันเหมือนมันจะผ่านไปได้เลยอะ เพื่อนเราไม่ไหวหรอไม่นะเราต้องผ่านซิโอ้โหไอ้บอส toilet 2.0 โอ้โหดูแม่งผ่านชิวๆเลยอะสู้ไม่ได้แฮะ ขนาดเพื่อนเราเป็นตัวโหดแล้วนะมันจะไม่ไหวอะมันจะไม่ไหว โอ้ shit no ไม่เกือบผ่านแล้ว โอ้ fuck ได้มา90 บาท you lost the match โอ้ fuck man ไม่ผ่านโอ้เกือบผ่านแล้วผมว่า wave 30นะ wave สุดท้ายแล้วแม่งเอ้ยโอ้เอ้ย โอ้ยโอเคแล้วด่าน hard ผมก็ยังเล่นไม่ผ่านสักทีนะเนี่ยแม่งเล่นโคตรยากเลยอะ <laughs> โอเคก็ผมว่าในคลิปนี้นะครับผมว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนไปแล้ววู้ฮู้